ค่ะวันนี้พบกับน้องหญิงขายบ้านกันอีกแล้วนะคะ หลังนี้อยู่ต้นโครงการนะคะ อยู่เพียงซอย 5 เท่านั้นเองค่ะ หลังนี้นะคะมีขนาดไซส์อยู่ที่ 38.5 ตารางวานะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ หน้าบ้านนะคะ เราทำหลังคาโรงจอดรถให้กับลูกค้าแล้วด้วยค่ะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ โต๊ะกลางรวมถึงผนังวางทีวี ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเจาะติดได้โถงชั้นล่างนะคะ พี่เขามีแอร์แถมให้ 1 ตัวนะคะ เป็นแอร์ตัวใหม่นะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะลูกค้าก็มีทั้งสุขภัณฑ์แล้วก็กระเบื้องนะคะแล้วหลังบ้านนะคะ พี่เขาทำเคาน์เตอร์ครัวให้กับลูกค้าแล้วค่ะ เป็นเคาน์เตอร์ตัว I นะคะ ขนาดประมาณสัก 3 เมตรกว่าได้นะคะ ลูกค้าอยากที่จะวางของเพิ่มเติมหรือตากผ้าบริเวณนี้ก็ย่อมได้นะคะ ค่ะขึ้นมาบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ ที่ลูกค้าเห็นอันดับแรกเลยคือโถงบันไดนะคะ พี่เขาติดตั้งผ้าม่านโปร่งให้กับลูกค้าแล้วนะคะแล้วห้องนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ลูกค้าสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้เลยนะคะ แล้วก็ติดแอร์สักประมาณ 9,000 BTU ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ ห้องนอนนี้ก็ขนาดใกล้เคียงกับเมื่อสักครู่ค่ะ ก็วางเตียง 6 ฟุตได้ค่ะ แล้วก็ติดแอร์ 9,000 BTU ได้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะลูกค้า ทั้งกระเบื้องผนังนะคะ พี่เขาออกแบบเป็นโทนสีขาวๆเนาะแล้วก็กระเบื้องพื้นเป็นโทนเทาๆนะคะ ค่อนข้างเข้ากันมากเลย ห้องนอนนี้ค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็ฝ้าโปร่งมากนะคะ พี่เขาทำเป็นฝ้าหลุมให้กับลูกค้า แล้วก็ติดโคมไฟสวยๆนี้ไว้ให้นะคะ ห้องนี้นะคะ วางเตียง 6 ฟุตได้นะคะ แล้วลูกค้าก็สามารถบิ้วเป็นโซนแต่งตัวได้เลยด้วยนะคะ ค่ะหากลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังหาบ้านเดี่ยวหรือบ้านแฝดนะคะ สุดหรูนะคะ หลังนี้นะคะ หมู่บ้านลลิลแลนซิโอนะคะ ของเครือลลิล Property นั่นเองนะคะ อยู่ติดถนนเลียบคลอง2นะคะ ไซส์ 38.5 ตารางวานะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ หลังนี้นะคะราคาเพียงแค่
4,390,000 บาท
เท่านั้นเองค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจบ้านหลังนี้นะคะ หรือจะปรึกษาสินเชื่อนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0626392428 ค่ะ ถ้าไงวันนี้น้องหญิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ